สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garage Auto วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดปี
Subscribe.
2026 ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกนั่นก็คือ Chevrolet Motor Home คันนี้ครับใครที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวแบบมีสไตล์ พร้อมความสะดวกสบายสุดหรูต้องไม่พลาดชมรีวิวนี้ Chevrolet Motor Home 2026 ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตบนถนนอย่างแท้จริง ภายนอกตัวรถดูแข็งแรงบึกบึนและมีเอกลักษณ์ในสไตล์อเมริกันแท้ๆมาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัย ฝากระโปรงและกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยว สะท้อนความดุดันในแบบรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ตัวถังใช้วัสดุที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ทำให้สามารถควบคุมรถได้ง่ายและมีขนาดใหญ่ ด้านข้างตัวรถโดดเด่นด้วยหน้าต่างบานใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้โดยสารได้มองวิวธรรมชาติอย่างเต็มตา บวกกับระบบประตูสไลด์ไฟฟ้าที่ใช้งานง่ายและสะดวกสบาย ล้อแม็กขนาดใหญ่เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง และยังมาพร้อมระบบการสะเทือนที่ปรับอัตโนมัติเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนขณะขับขี่ ภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่านี่คือจุดเด่นที่สุดของ Chevrolet Motorhome คันนี้ครับ เพราะถูกออกแบบมาเหมือนบ้านเคลื่อนที่จริงๆ เริ่มตั้งแต่ห้องนั่งเล่นที่กว้างขวาง มีโซฟาหนังแท้ที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ ทีวีจอใหญ่พร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง ทำให้การเดินทางไม่เคยน่าเบื่อ ครัวภายในรถก็ครบครันมีเตาไฟฟ้าตู้เย็นและไมโครเวฟรวมถึงอ่างล้างจานที่ซ่อนในดีไซน์โมเดิร์น ในส่วนของห้องนอนมีเตียง queen size ที่นอนสบายเหมือนโรงแรม 5 ดาว พร้อมตู้เสื้อผ้าและลิ้นชักเก็บของอย่างเป็นระเบียบ ห้องน้ำก็มีให้ครบทั้งชักโครกไฟฟ้าและฝักบัวอาบน้ำร้อน ทำให้ไม่ว่าจะเดินทางไกลแค่ไหนก็รู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆ ด้านเทคโนโลยี Chevrolet Motorhome 2026 ใส่ระบบความปลอดภัยมาอย่างจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศาระบบช่วยจอดอัจฉริยะระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเบรกฉุกเฉินที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ อีกทั้งยังมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส ขุมพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ ที่ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันรองรับการชาร์จไฟฟ้าเพื่อการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเกียร์อัตโนมัติที่ลื่นไหลทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างสบาย ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยหรือทางไกลก็เอาอยู่ ทั้งหมดนี้คือความสมบูรณ์แบบของ Chevrolet Motorhome 2026 รถบ้านที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตบนท้องถนน สำหรับใครที่รักการท่องเที่ยว แนวโรดทริปหรืออยากมีบ้านที่เคลื่อนที่ไปได้ทุกที่ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แบบสุดๆ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับ Chevrolet Motorhome 2026 คันนี้ครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์